ดูสิ แต่น่าเสียดายอยู่ข้างบนก็เยอะนะคะ อยู่สูงสูง เดี๋ยวจะ เคยลองชิมครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เฝ้ารอแอปเปิ้ล <laughs> แอปเปิ้ลเต็มต้นเลยนะคะ ถ่ายจากที่สูงลงไปที่ต่ำ เห็นชัดไหมคะแอปเปิ้ลของเรา ตรงนี้ไม่ค่อยมีนกนะคะ นกไม่ค่อยมา กิน ก็จะเป็นอาหารของเรานะคะ แอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลพันธุ์บ้านๆ สำหรับต้นนี้เป็นแอปเปิลเขียวนะคะ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นแอปเปิลเขียว เพราะว่าปกติถ้าเป็นแอปเปิลแดงนะคะ เขาก็จะมีตรง ตรง ตรงก้น ตรงตูดตูดนะคะ จะเป็นสีแดง ตรงนี้ไม่มีแดงเลยนะคะ เขียวล้วนเลยนะคะ เพราะเรามีทั้งแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียวนะคะ แล้วเราก็มีลมพัดตึ้ม น่าจะได้กินประมาณเดือน ตุลาเนาะ กันยาตุลานะคะ มาแบ่งไปเลยค่ะ มาแบ่งไปเลย อันนี้เขาเรียกลูกอะไร ใครรู้บ้างช่วยบอกที ลูกอะไรคะ ถ่ายย้อนแสง ดูสิ แต่น่าเสียดายอยู่ข้างบนก็เยอะนะคะ อยู่สูงสูง เดี๋ยวจะ เคยลองชิมครั้งหนึ่งนะคะ รสชาติ เปรี้ยว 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 น้ำลายไหล น้ำลายไหล เก็บได้แต่ลูกดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าเอื้อมถึงนะคะ นี่เรา เอื้อมถึงด้วยฮ่าฮ่า เราได้แค่ตรงนี้นะคะ โอ้ยโอ้ยกิ่งจะหัก เดี๋ยวเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ เดี๋ยวเก็บไปชิมกันสักสามลูกนี้นะคะ เพราะว่าเอาไม่ถึงนะคะ ข้างบน โอ้ยหัก ได้มาแล้วนะคะ สามลูกนี้นะคะ ไม่รู้มั่งลูกอะไร เปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะลูกนี้ ทำน้ำปลาหวานดีกว่า วันนี้กินแค่นี้ก่อนนะ กับน้ำจิ้มฮ่า แต่ถ้าเป็นลูกที่มัน แดงๆอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เปรี้ยวนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าชอบกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ